You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. That Bloody Mary's lacking a Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams when as daft as they seemed, as daft as they seemed, my love, when you dream them all.
สวัสดีครับ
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 พบกับพวกเรา
YONGYONG ครับผม
YONGYONG ครับ ก็นี้ก็เป็นเทปแรกนะครับของพวกเรา ก็เรียกว่าปฐมฤกษ์เลยก็ได้นะอืมเพราะ
อืมปฐมฤกษ์นี่อยู่เรทประมาณปห้าปหกมั้ย
นั้นมันชั้นประถมครับเรียนชั้นประถม
อ๋อจะประถม
ครับผม
เนี่ยครับรายการเราก็จะไม่ค่อยได้อะไรครับ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ เอ้ย วันแรกต้องเอาให้ดีใช่ครับ
สาระเรามีครับ
วันนี้เราจะมา เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
หาความรู้เกี่ยวกับภาษาท้องถิ่นหน่อยตอนนี้
เอ่อ
อืม
ภาษาบ้านเราเองครับ
นะ ภาษา
อ่า
ระยอง
บ้านเราเองคำที่มันกำลังแบบเริ่มหายไปแล้วภาษาที่คนเขาไม่ค่อยพูดกัน
ใช่ครับ อื
ครับ
อ่า
มคือในภาษาท้องถิ่นในภาษาระยองเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาคำพวกเนี้ยไปถามกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มพวก
บุคคลทั่วไปเออ
กลุ่มวัยคนกลุ่มอ่าต่างๆนานาเนี่ยว่าเขารู้จักภาษาท้องถิ่นของเราเนี่ย
อืมครับผม
ดีพอแค่ไหน
ครับ
ใช่เขาใกล้จะลืมกันหรือยังเออยัง
เนาะแล้วก็ อ่า
แล้วเราจะมีคำที่แบบอาจจะข้ามขึงเฮ้ยภาษาระยองด้วยเหรอ
ใช้กันอยู่ไหม เออใช่อย่างเช่น
อ่า
อย่างนี้ไม่ถาม
อย่างเช่นแล้วคำหนึ่งอย่างเช่น
หมอหลี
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 อ่า
อ่า ก็หมอหลีไงก็หมอไง
หมอหลีนี่หมอหลีนี่ชัดเลย
อ่า แปลว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวคุณได้รู้เดี๋ยวคุณได้รู้คำตอบแน่นอนในรายการเรามี
อ๋อ ห้ามต้องห้ามห้ามเฉลยห้าม
อ๋อ
ครับ
เฉลย
อ๋อยกตัวอย่างอีกสักคำ
ผมอย่าเพิ่งโอเค อืม
ตึกโป๊ะ
ตึกโป๊ะยัง
เด็กโป้ไม่มีครับ
โอ้โห
<laughs> ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคำตอบมันคืออะไร
เอ่ออ่าครับประมาณนี้ครับ
เรามีกูรูตอนท้ายรายการอีกจะมาเฉลยทุกคำทุกทุกภาษาของเราเนี่ย
ครับผม
ที่เราไปทำถามเข้ามาเนี่ย
ครับ
กูรูนี่คู่แข่งกับ Google หรือเปล่า
อ่า
ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับผม
<laughs> โอเคครับแล้วเดี๋ยวความมันความสนุกความซ่าของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไง
เต็มที่แน่นอนครับผม
เนาะเดี๋ยวตามพวกเราไปดู
ครับ
YONGYONG
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะและสัปดาห์นี้ภารกิจของหนุ่มๆ YONGYONG นะคะ นั่นก็คือไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปสอบถามคนที่อยู่ในจังหวัดระยองว่าเขารู้จักคำระยองดั้งเดิม ที่หนุ่มๆเขามีมาให้กันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะทราบความหมายกันบ้างหรือเปล่าค่ะ
พี่ครับขออนุญาตครับ <laughs> พี่ขอถามเรื่องภาษาท้องถิ่นของระยองหน่อยนะครับ
พูดพูดไม่เป็นเลย
พอพอ พอพอทราบ
พอพอ
พอเคยได้ยินภาษาท้องถิ่นของระยองบ้างไหมครับ
ก็เคยได้ยิน
มีคำว่าประมาณไหนมั่งที่พี่เคยได้ยินไว้
ก็ฝนตกอ่อยๆ
ฝนตกอ่อยๆ
ออยออย
อืม
อ่า แล้วก็
อ่อย
มีอะไรครับ ที่เคยได้ยิน
ๆระยองฮิ
ระยองฮิอ
ออยองฮิครับผม
อืม
่าอย่างอย่างคำว่า อย่างคำว่า หมอลี่อะไรเงี้ย พอที่จะ
หมอหลี หมอหลีอ่า
หมอหลี หมอหลีนะอ่า
หมอหลีครับ
หมอหลี
อ๋อไม่ไม่เคย
เออพอจะ
ไม่ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ
พอจะแปลความหมาย ลองเดาได้ไหมว่าประมาณว่า แปลว่าอะไร
ไม่
ถ้ามุติพี่ได้ฟังอ่ะพี่คิดว่าคำเนี้ย
อ่าความหมายมันคือยังไงครับ
อ่าความหมายคืออะไร
หมอหลี
หมอหลี
หมอหลีก็คือน่าจะหมอนวด หมอนวด หมอนวด หมอนวด
หมอนวดเลยพี่เออสงสัยพี่ที่ใจพี่คิดอย่างนั้นแหละ
หมอนวดอ๋อ
โอเค หมอหลีแปลว่า จอมปลวก
หมอปวด
นะฮะหมอจอมปลวกโอเคครับ
อ่าความ
ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตครับพี่ ขออนุญาตถามเกี่ยวกับภาษาท้องถิ่นแป๊บหนึ่ง
คนระยองไหมครับ
ครับผม
เปล่าครับ
อ่าแต่อยู่ระยองมานานเลยยังครับ
ประมาณปี
โอ้ปีหนึ่งก็เราโอ้โหนานเหมือนกันนะครับ
อืม
เคยได้ยินภาษาท้องถิ่นระยองบ้างไหมครับ
ก็เคย
ภาษาท้องถิ่นอ่า มีคำไหนบ้างครับที่เคยได้ยิน
อ่า ลองที่เคยเสนอมาได้ยินบ่อยๆได้พี่
ระยองฮิอ่ะหรือระยอง
อ่ายองงี้
ไม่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 ออกนี้
ก็ได้ อ๋อจะจะออกเป็นอะไรครับ
จะออกเป็นเนอเนอ
เนอเนอ
อ๋อภาษาเนอแล้วอย่างคำเนี่ยเรามีคำตัวอย่างมา
อ่า ผมมีกระเต้าใช่ไหมอ่ากระเต้า
อ่า อ่าคำว่ากระเต้า
ไม่เคยได้
ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมอ่าแล้วพี่ลองลองลอง
ลองลองเดาความหมายได้ไหมพี่
อ่า
กระเต๊าตะกร้า
ตะกร้าเหรอ
อ่ะ
ตะกร้าถูกไหม
ตะเกา
ตะกร้าใช่ครับตะกร้าหรือเข่ง
โอ้โหแน่นอนแน่นอน เออแสดงว่าอยู่มานานพี่
เอาเดาเลย
นะ เออถูกถูกแล้วพี่
ถูกครับถูก
โอ้ผมดีใจกับพี่ด้วยนะโอเคพี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ใครผมสวัสดีครับ ขออนุญาตถามเรื่องภาษาระยองท้องถิ่นหน่อยครับ คนระยองไหมเอ่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะครับ แต่อยู่ระยองมานานหรือยังเอ่ยหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
สี่สิบปี
กี่ปีนะครับ
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบปีโอ้
ยิ่งกว่าอายุผมอีกครับเนี่ย
จากนั้นก็ต้องพอทราบภาษาระยองบ้าง
เพราะ
พอได้เคยได้ยินไหมครับ
อ่า อืม
เออขอยกตัวอย่างได้ไหมครับ มามีคำว่าอะไรบ้าง
เออโอ้โหจู่โจมคิดไม่ออกหรอก
คำว่าจู่โจมใช่ไหมครับ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อโอเคเอาแล้วไม่เป็นไรวันนี้เรามีตัวอย่างคำมาให้ลองพี่ลองทายดูลองเดาดูอ่า
อ่าพอให้ดูความหมายดู อ่าคำว่าอีพรมครับ
โอ้โหยิ่ง
พอพอลองเดา
ลองดูพี่ไม่เป็นไร
อีปมหรืออีปม
ได้ไหมพี่ อีพรมครับ อีพรม
อีพรม
ครับ ลองเดาความหมายดูว่า ภาษาระยองเนี่ยแปลว่าอะไร
ขอบคุณครับ
ยังครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ล้อเล่นครับล้อเล่นไหม
เอานั้นคำอื่นก็ได้อ่าคำนี้เราเฉลยก่อนเราเฉลย
อ่าอ่า
เออ
ก่อน
อีพรมแบงว่าแมงปอ
แม่ง
อ๋อ
แมง
อ๋อ
แมง
อ๋อ
ไอ้คำอีกคำยกตัวอย่างอีกสักคำ
ยิ่งไม่รู้เลยต้องให้เขาพูดบ่อยๆสิพูดอย่างเอ่อกะโหลกอย่างเงี้ย
อืม
กระลูก
บอกหลุมกะโหลก
กะลุก
อ๋อ
เออกะโหลกกะโหลกอะไรเงี้ยเออพอได้อยู่
อ่านี่คือคำคำที่พี่เคยได้ยินมา
ได้ยินบ่อย
อืม
เอางั้นผมลองขอลอยคำหนึ่งหมอหลี
กะโหลกก็ได้
อ่า
มีดาวคำยาก
ยิ้มยิ้มนี่คือยังไงครับ
หมอหลีพอได้ไหมครับ
ๆอืม
หมอหลีอืมอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมครับ
พอเดาได้ไหม
หมอหลี
หมอหลี
ครับ
เอาเฉลยเฉลยพี่ครับ
อ่าโอเคหมอหลีก็คือจอมปลวกครับ
ถ้าเป็น
อ่า
นั่นโอ้โห
ครับพี่ครับ รู้จักภาษาท้องถิ่นระยองบ้างไหมครับ
น่าผมว่าน่าอยู่ยองมานานแล้วนะ
ครับน่าอยู่มาหลายปีครับ แล้วพี่คิดยังไงกับภาษาท้องถิ่นระยองครับ
โอ้ยก็จ้างมายืนคุณ
จะมายืนนะ
จ้างมายืน
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวอันนั้นงงน้องพอ
พอ พอรู้ไหมครับภาษาระยอง
อ่า ไม่รู้เลย
เคยที่เคยได้เคยได้ยินก็ได้ครับที่เคยได้ยิน
ไม่ได้อยู่แถว เคยได้ยินค่ะ
อ่า
แต่
อ่า
คำคำอะไรบ้างเอาตัวอย่างครับ
พูดไม่เป็น
เคยได้ยินอะไรบ้างอ่าคำหนึ่ง
คำหนึ่งก็ได้ เคยได้ยินไหมครับ
อะไรดี อะไรอะไม่นึกไม่ออก
อ่าไม่เป็นไร พี่มีคำมาถาม
เอา
อ่า
หมอหลี
อ่าหมอหลีเนี่ยเคยได้ยินไหม
ความหมายว่าอะไร อ่า
ไม่รู้
เดาดูครับลองเดาดู
หมอหลีหมอหลี หมอหลี
หมอหลี
ลองเดาดูนะ
ลองเดาครับ
หมอหลีอะไรวะ
ลองเดาดู ลองเดาดู
หมอหลีหมอหลีหมอมองเหรอ
หมอมอง
หมอมอง
เออ ไป
ใช่ปะ
ใช่ไหมใช่ไหมหมอมอง
ไม่ใช่ครับน้องอ่ะ
หมอหลี แปลว่าจอมปลวกครับผม
อ่าขออีกคำขออีกคำขออีกคำหนึ่ง
อ๋อ
ขอให้ครับเอาเป็นกระเต้า
ครับ กับเตาคือคนอ่านก็ยังไม่มั่นใจอ่ะ
เต้ากระเต้า
กระเต้าอะไรวะกระเต้า
กระเตา
รู้ว่าขนาดคนระยองยังไม่รู้
อ้าวคนระยองกระเต้า
อันนี้คนระยองใช่ไหมครับ
ไม่รู้
รู้ป่ะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
กระต่ายมั้ง
ตายเออ
กระต่าย อ้าวน้องว่าไงคนนี้ว่าไงครับ
น้องว่าไงครับ
อะไรอ่ะ
อ่ะลองลองดูลองดูไม่ใช่แอบมองสคริปต์เขาดิแอบมองสคริปต์เขาดิ
อะไรครับอ้าวโอ้โหลอกลอกผมอีก
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูครับ
กระต่ายแล้ว
ไอจิงโจ้อะไอจิงโจ้อะไอจิงโจ้อะ
จิง จิง จิงโจ้ระยองมีจิงโจ้นะครับผม
โจอ่ะเอาบอกน้องเขาหน่อยบอกน้องหน่อย
เออแต่แปลว่าเข่งครับ หรือตะกร้าครับ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คนระยองป่ะครับ
แป๊บเดียวครับ
อ้าว แถวไหนเอ่ย
พอดีจะจะมาถามภาษาท้องถิ่นหน่อย ว่าพอเคยได้ยินภาษาท้องถิ่นของของของระยองบ้างไหม
เอาสายยองพูดระยองได้วะพูดได้ด้วย
อ่า พอจะจะรู้ไหม
เอาเป็นไฮโป๊ะ อะไรนะ
อ่า
ไฮโป๊ะแปลว่าอะไรครับ
อันนี้ภาษาระยองแท้ๆเลยนะ
อ่ะลอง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 แปลความหมายหน่อยขอเปลี่ยน
เอานะไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ
ได้
ไม่เดาเลยเหรอ
ไม่ไม่เราใช่ปะใช่ไหมใช่ใช่ใช่เหรอเอออย่าไปอายอย่าไปอาย
อ่า อ่ ลองเดาเลยว่าไอ้โป๊ะแปลว่าอะไรครับ
ผ้าขาวม้า
ปลาเขาม้าโอ้คนระยองครับคนระยองครับถูกครับถูก
ถูกไหม เฮ้ยถูกถูกครับถูกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเป็นไงครับ
ระยองครับ
ไม่ใช่ครับ อันนี้พิธีกรรายการอีกคนนึงไม่เกี่ยว วันนี้พี่มีมีคำภาษาระยองมาให้ ลองทายดู หรือว่าอาจจะเคยได้ยินอ่ะ
เอาหมอหลีครับ
หมอหลี
ภาษาระยองแปลว่าอะไร
หมอหลี
หมอชื่อหลี
หมอชื่อหลีชื่อเหมือนคุณเลย
Call me the boogeyman, boogeyman. I am the boogeyman. Nobody do the boogie.
กินข้าวหรือยังประมาณนี้ค่ะ
นี่ ระยองแท้ๆ
ไม่มีตังค์อ่ะ ขอได้ปะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วแล้วมีคำไหนบ้างที่ที่จะใช้บ่อยๆในภาษาระยอง
ใช้บ่อยๆ ส่วนมากก็จะถามไปไหนมาบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นภาษาเนอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ลองลองพูดหน่อย
มัน
อ่ะ
ไม่มีเพื่อนพูดมันพูดไม่ได้
กลับกลับบ้านยังไงพูดนะครับ
กลับบ้านยังไง
อ๋อ
เอาวันนี้วันนี้พี่มีมีตัวอย่าง
คำที่ไม่ค่อยได้ยิน
คำ อ่ามามามา
อ่าไปลองมาถาม
เดี๋ยวจะมาถามว่ารู้จักไหม
ลองไปลอง อ่า
เอาเอาง่ายๆ
คนดูคำอะไร
กระเต้า
อ่ากระเต้า
เต้า กระเต้า
เราต้องฟังดีๆนะ กัดเต้า กัดเต้า กัดเต้านะ
เต้านะไม่ใช่อย่างนั้นนะกระเต้านะกระเต้าเหรอ
กระเต้า
อ่าพอรู้ไหม
เอาเอาคิดว่าตัวเองเข้าใจ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโอเคนะ โอเคนะ
ฟังอยู่นะ
โอเคโอเคอยู่โอเคอ่ะลองลองดู
กระเต้าเหรอ
แปลว่าอะไรเอ่ย
ลองท้ายก็ได้เอา
เฮ้ยถูกอ่ะ
ลองทาย
ยัง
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 มีเล่นมุกเนี่ยเราอะเออ
ไม่ได้หรอกถ้าเกี่ยวทุกเม็ด
มา
มันจะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อ่ะลองดูลองดูลองทาย
ลองดูครับ
ลองเดาลองเดาเอาครับ
อืม กระเต้า น้ำเต้าไหมอ่ะ กระต่ายไง กระเต้ากระต่าย
กระต่ายกระต่าย
การ์ตูนเปล่า การ์ตูน
ตูนการ์ตูนแปลว่าอะไรครับ
แต่ว่าเข่ง
เก่งเก่ง
เข่งตะกร้า
เข่ง
เฮ้ยเนี่ยเกือบตอบตะกร้าแล้ว ตอบตะกร้าแล้ว ตอบตะกร้าแล้ว ฮะเกือบตอบอะไรเงี้ยตะกร้า
ฮะ
อ่ะ
มังคุดแปลว่าอะไร
มังคุดแปลว่าอะไร
มังคุดก็แปลว่ามังคุดนะดิ
พูดว่าไง พูดว่าไง
เออแต่เขาเรียกว่ามังคุด
YONGYONG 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 YONGYONG
บ้านเรือนไม้งามรีสอร์ท บ้านพักสไตล์บ้านสวนริมน้ำ บริการอาหาร เครื่องดื่ม บริการรับจัดงานเลี้ยง บ่อตกปลา ร้านกาแฟ สปา บริการห้องพัก 24 ชั่วโมง บ้านเรือนไม้งาม โทร 081 664 0820
โรงงานน้ำกรดกฤษเจริญซัพพลาย ผู้ผลิตกรดสู้ฝนตราเสือ มีสินค้าและอุปกรณ์สวนยางมากมาย ดังนี้ กรดสู้ฝนตราเสือสีเหลือง กรดสู้ฝนตราเสือสีขาว กรดฟอร์มิกตราเสือ 30 กิโลกรัม กรดฟอร์มิกตราเสือ 5L กรดกำมะถันตราเสือขวดแก้ว กรดตาม้าบินทำยางแผ่น ดินทาหน้ายางตราเสือ ดินทาหน้ายางตราเสือสูตรสมุนไพร มีดกรีดยางตราเสือ รับรองคุณภาพสินค้าของทางโรงงานเราใช้ดีจริง
ครับท่านผู้ชมครับยังครับทางนี้ครับ <laughs> ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำก่อกอยนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปถามภาษาท้องถิ่น
เหมือนเดิมนะเกี่ยวกับภาษาท้องถิ่นภาษายองอะไรที่มันกำลังจะหายไปแล้ว
ครับ
ครับ
อ่า ว่าคนแถวนี้
เราอยากจะรู้หน่อยความคิดตอนนี้คนเราเขาเอ่อเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ถ้าเกิดมันเลือนหายไปอะไรอย่างงี้ที่นี่มีครบทุกอย่างจริงนะ
อืม อืม จริงปะ
จริงยกเว้นสิ่งที่คุณตามหาไม่มี
อ่าใช่แล้วจะมาทำไมวะเนี่ย <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราลองไปดูกันเนาะลองเข้าไปดูกัน
อ๋อเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า
โอเคโอเคครับ
ครับผม
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เพื่อนๆรู้จักภาษาระยองกันบ้างไหมครับ
เออ กูจริงนะเอวจนเมื่อยทำไมรู้อะไรอะตอนเนี้ย
ลืมมันเนินเรื่อง
เอ้าเสียงเขา
เอาเสียงของผม ต่อต่อครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับ
กัปตันอเมริกาครับ เจอตัวจริงแล้ว
ตัวจริงเสียงจริงไงแน่นปึก
อืม
อ้าวเป็นไงครับเรอรู้จักภาษาท้องถิ่นระยองไหมครับ
เดี๋ยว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 
อ๋อแปลให้ฟังหน่อยครับเขาบอกว่าเขาเข้าใจ
เพิ่งจะมาเพิ่งจะมาเขาบอกเพิ่งจะมา
อ๋อ อ่าแล้วแล้วแล้วพอเข้าใจภาษาท้องถิ่นคำไหนบ้างครับ ของระยองเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
เออ
เออ
อ๋อแล้วอยู่อยู่ระยองมานานไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าที่เขาอยู่นี่ ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมโน่นอยู่ข้างหน้าครับเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
โอ้ชีวิตเรานั้นแสนจะสั้นผู้ให้ความสำคัญกับความจริงมันมากไปไอ้ความจริงนั้นมันสำคัญก็ใช่ แต่โลกเหล่านี้มันไม่ได้มีแต่ด้านเดียว
เอ้าวันนี้พี่มีศัพท์แปลกๆมาภาษาท้องถิ่นเนี่ยมาถามคำว่าอะไร
เอาคำว่าอะไรคุณ
ทุเรียน
ง่ายไปมั้ง
ไม่ง่ายไป
อ๋อ
เอาศัพท์ระยองเรา
อ่าต่อครับ
ทุเรียนลำไยเงาะลองกองสับปะรดอ่ะขอให้พูดเป็นภาษายองให้ฟังหน่อย
ให้ให้ผมผมก็พูดไม่ได้
ไม่เอาคำนี้ เอาคำที่แบบเราไม่ได้ยินมาแหละ
อ่าอ่า
อ่ะ
คำว่ากะลุกเคยได้ยินไหมง่ายๆกับกะลุก
สรุป
ตกกะหลุก
อ่าคือ
อ่า
อ่า
อะไรครับความหมาย
ตกกะลุกคืออะไร
ตกหลุมอะค่ะ
อ๋อ
อืมตกหลุม
ตกถ้าถ้าตกกะลุกรัก
เนี่ยตกหลุมรักเอ้ยเอาเออยกตัวอย่างของคุณบ้าง
ตกหลุมรัก
อ่าคำว่า
ยากๆหน่อย หมอหลี
อ่า หมอหลี
อ่า
หลีหญิงเปล่าพี่
อ่าประมาณหลีหญิงเนี่ยนะ
หมอนวดปะ
หมอนวดนะเอาเอาเอาเดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
เออโอเค เอา
หมอฟัน
หมอฟัน
นี่มันวนอยู่แต่หมอเนี่ย
อ่า
ความจริงนั้นมันสำคัญก็ใช่
แหมไม่แน่ใจนะคะว่าคำที่หนุ่มๆของเราเอามาถามเนี่ยจะยากจนเกินไปหรือเปล่าค่ะ แต่คุณผู้ชมคะจากการที่เราได้ไปสอบถามนะคะทำให้เราได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับสำเนียงระยองมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำดั้งเดิมเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักค่ะ และคราวนี้นะคะเพื่อให้แน่ใจแล้วก็แน่ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะหนุ่มๆของเรานะคะก็บุกไปสอบถามผู้ที่มีความรู้นะคะ นั่นก็คือทางด้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ไปสอบถามกันเลยดีกว่าถึงที่มาที่ไปของภาษาระยองค่ะ
ในส่วนของภาษาถิ่นระยองก็เป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่ามีความเป็นมาจากมีรากเหง้าจากภาษาชองนะคะ ซึ่งปัจจุบันชนชาติชองของชาวระยองเนี่ยหมดแล้ว แต่ยังคงเหลือที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็เป็นภาษาที่มีศัพท์แปลกที่แปลกๆไปเป็นจำนวนหลายคำค่ะ อย่างเช่น ง่ายๆที่พวกเรารู้จักก็เอาได้ เอาได้นะคะ ก็หมายถึงสวยหมายถึงดีหมายถึงว่าใช้ได้นะคะ เป็นภาษา และมีอีกหลายคำอย่างเช่นคำว่ากะลุกหมายถึงหลุมนะคะ หรือกระเลิกกระลากอย่างเงี้ยซึ่งเป็นภาษาที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นก็ยังค่อนข้างจะเลือนหายไปจะไม่ค่อยรู้จักในนามของสำนักงานธรรมจังหวัดระยอง ก็พยายามจะอนุรักษ์นะคะ โดยวิธีการส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆ องค์กรต่างๆ ให้ช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ทุกวันนี้เราเรามีโครงการนะคะกระทรวงวัฒนธรรมมีโครงการเรื่องของดีบ้านฉันนะคะ ซึ่งเป็นภาษาถิ่นระยองก็เป็นของดีบ้านฉันอย่างหนึ่งของชาวระยอง แล้วก็พยายามค้นคว้าสืบค้นคนที่พูดภาษาระยองเก่งๆ เพื่อให้เป็นวิทยากรกับเยาวชนต่างๆนะคะ ปัจจุบันนี้เอ่ออำเภอที่พูดภาษาถิ่นได้เยอะก็คือแกลงกับบ้านค่าย ที่ยังมีชุมชนพูดภาษาถิ่นระยองอยู่ แล้วก็ส่วนอำเภอเมืองบ้านฉางอำเภออื่นๆ ก็มีคนต่างจังหวัดเข้ามาก็เริ่มจางหายไป เราก็พยายามที่จะอนุรักษ์ส่งเสริมให้นะคะ
เรียกว่าคงจะได้ทราบที่มาที่ไปของภาษาระยองกันบ้างแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะ หนุ่มๆของเรานะคะ คราวนี้ถือโอกาสไปบุกนะคะ สอบถามครูต่ายอารมณ์ขวัญม่วงนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรชื่อดัง แล้วก็เป็นผู้ที่อนุรักษ์ภาษาถิ่นเมืองระยองนะคะ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะใช้คำระยองตลอดเลย ครั้งนี้นะคะเขาก็จะไปสอบถามถึงคำต่างๆนะคะ ว่าคำเหล่านี้เนี่ยมีที่มาว่าอย่างไรบ้าง แล้วก็คำระยองดั้งเดิมแท้ๆเนี่ยมีคำไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปพร้อมกับหนุ่มๆเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอ่าเราก็ได้ไปสัมภาษณ์เนาะกับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มอ่าวัยกลางคนมาหลายคนเกี่ยวกับภาษาท้องถิ่น
ครับผม ครับ ใช่
ก็เป็นไงบ้างครับคุณเอ็ม
แต่ละคนก็มีความรู้บ้างไม่รู้บ้างใช่ครับ
รู้บ้างไม่รู้บ้างอืมแล้วเดี๋ยวเราก็เลยนัดกับครูซึ่งเป็นกูรูของเรานะครูต่ายของเราที่
ผู้ตายครับ ครับผม สนามหญ้าเทียมมาบตาพุดอารีนาครับ
สนามหญ้าเทียม ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอเขาครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูเนี่ยนะกูรูที่เรียกว่าถนัดทางด้านภาษาท้องถิ่นเป็นอย่างมากครับผมอย่างอื่นก็สวัสดีครับ
ผู้ตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครูต่ายช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
เอาภาษากลางภาษายองฮะ
เอาสายยองไปเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
นี่
ผมครูตายอารมณ์ขวัญม่วง
นี่
นะครับต้องใช้ชื่อคุณครูเพราะว่าปกติ แต่ก่อนสอนหนังสือตอนนี้เป็นวิทยากรบรรยายนะครับ
อืมอืม
เป็นพิธีกรของจังหวัดนี่แหละ
อ๋อ โอเคครับผม
ครับผม
ก็อยากให้ครูต่ายช่วยเล่าเรื่องภาษาท้องถิ่นให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
พูดถึงภาษายองเนี่ยหลายคนชอบคิดในเรื่องราวโดยเฉพาะคำว่าฮิ
ฮิ
ฮิ
เนาะคำ
อ่า
สั้นฮิใหญ่
ว่าฮิเนี่ย
อ่า
ยองฮิสั้น
ครับผม
จันฮิยาวตราดฮิใหญ่
อ่า เอาตาฮิยาว
ฮิยะหืมแต่ยองฮิสั้น
อ๋อ
สั้น
จันฮิยาว
ฮิใหญ่ฮิยาว
อ่า
ตราดฮิใหญ่
ครับ
อ่า
ถ้าไปพัทยาเนี่ยเบิ่มเทิมอันนี้ล้อเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงว่าคำว่าฮิเนี่ยมาอธิบายเลยมันแปลว่าครับ
ครับ อืม
แปลว่าค่ะแปลว่าสิแปลว่าจ้า
อื มอ๋อ
มันเป็นคำเพราะๆ
อืม
ครับ
หางเสียงมานี่
อืม
ภาษายองเนี่ยมันเป็นต้องบอกว่าเราเป็นเชื้อสายคนชองนะฮะ
ครับ
คุณชอบ
ใช่แล้วแล้วเป็นภาษาเนอๆที่ใช่คล้าย ๆ กันแล้วตอนนี้ค่อนข้างหาย
ครับ แล้วพวกคำศัพท์อะครับคำศัพท์ที่ใช้กัน
ไม่ค่อยได้ยินครับ
น่าเดี๋ยวเอาที่ไม่ค่อย
เอาเอาแบบเอาแบบชัดเจนที่ได้ยินอยู่แล้วหรือว่าจะเอาแบบที่มันหายหายไปแล้ว
เอาเอาเอาได้ได้ยินก่อนแล้วกันครับ
อ้าวได้ยินก่อนแล้วกันอ่าได้ยินไง
เอาได้ยินบ่อยครับ
คำนี้เลยโดนคำว่าเอาได้
เอาได้
เอาได้
เอาได้ก็คือไปเอาเขาเนี่ยแหละ
เอาได้ฟัง เออนั่นไง
นะ
นี่นะความคิดของมนุษย์
ก็คือไปเอาเอาเขา
ดูลักษณะหน้าตาเราน่าจะคิดประมาณนั้น
ครับ
ตรงๆนะครับ
จริง ๆไม่ใช่
อ่า อ่า
เอาได้เนี่ยแปลว่าดี แปลว่าเยี่ยม
อ่า
แปลว่าเก่ง
ครับ
แปลว่าใช้ได้
อืม อืม
เนี่ยอย่างเช่น อีหนูคนนี้แหมหน้าตาเอาได้ทีเดียว
อ๋อ
เอาได้ อ๋อคืออย่างนั้น
แปลว่าสวย
เยี่ยมเลย
อืม
เออ อะไรประมาณนี้
ไม่ใช่เอาไม่ได้อย่างนั้นคือเอาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
คนละเอากัน
เอาไม่ได้
อันนี้มันมีประวัตินะ
อ่า ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยมีคนที่มาจากต่างถิ่น
ครับ
มาที่นี่แหละ แล้วเขามาได้รับตำแหน่งใหญ่โตในเมืองระยอง
อืม ครับ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไปเจอผู้ใหญ่
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า ท่านครับ ขออนุญาตไปบอกตำแหน่งนะท่านครับผู้หญิงคนเนี้ยเนี่ยเอาได้ทีเดียวเขาพูดงี้
อ่า ครับ อืม อ่า
อ่าท่านคนนี้เขาเรียกผู้หญิงคนนี้มาเลยแล้วก็จับกดเลย
อ่า นั่นไง ผู้ใหญ่ก็เล่นซะเลย
โดนตบเลย อันนี้เรื่องจริงคือเอาได้จริงๆผู้ใหญ่ก็บอกว่าเขามาเอาได้ของเขาเนี่ยคือเด็กคนเนี้ยเก่งดีมารยาท
อ่า อืม คือ
อืม
ใช้ได้เออ
ใช้ได้แล้ว อ่า
เนี่ยประมาณนี้
อืม แล้วส่วนศัพท์ที่ว่า
หาย
หายไปแล้ว
ไม่
ทุกวันนี้
ไม่ค่อยได้
ค่อยได้ยิน
เพอเพอๆเด็กวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งคนแก่เนี่ย
อืม
ไม่รู้แล้วมันคืออะไร
ครับ
ครูใต้ว่ายังอยู่นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปถามเนี่ย
ครับ อืม
คนอาจจะแปลถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ไม่รู้แหละ
อ่า
อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ
อ่า
ลนไฟ
ครับ
ลนไฟก็คือปลั๊กไฟ
อืม
ผมมีหลายคำศัพท์
อื
ครับ
เอ่อที่บางทีอาจจะเพี้ยนเพี้ยนๆมาแล้วก็เอามาใช้กัน
ม อืม
เนี่ยนะบ้านเรา
อ้าวโอเคนั้นก็อยากให้ครูต่ายทิ้งท้าย
ครับ
กับท่านผู้ชมหน่อยกับเรื่องภาษาการใช้ภาษาท้องถิ่นหรือยังไงครับ
ครับผม ยังไงก็ขออนุญาตในๆมีโอกาสได้มาเอ่อร่วมรายการ
ครับผมยินดีครับ
นะครับ ก็ต้องขออนุญาตฝาก โดยเฉพาะชื่นชมเจ้าของรายการก่อน
โอ้โห ขอบคุณครับ
ชื่น ชื่นชมด้วยใจจริงว่า
ครับรอด้วย
เออน่ารักน่ารักใช้ได้
ครับครับ
ภาษาระยองไม่ใช่เป็นภาษาที่น่าอาย
ครับ
ครับ
โดยที่ครูได้เองเนี่ยขออนุญาตบอกตัวเองนิดนึงว่าได้รับอ่ารางวัลการันตีเป็นรางวัลเทพทองพระราชทาน
นี่ นี่สดสดร้อนๆเลยครับเนี่ย
จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สดสดร้อนร้อนๆอ๋อ
จริง ๆได้ได้มาหลายปีแล้วได้ปีหาซี
ครับผม
นะครับ แล้วก็ได้รางวัลในเรื่องราวของจังหวัดเยอะ
ครับ
โดยเรื่องราวของภาษาที่ระยอง
ครับ
อืม
ฝากก็คือว่าแค่ทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่าระยองเนี่ยภาษาระยองหรือคำศัพท์ภาษาระยองเนี่ยให้เด็กๆเยาวชนได้รู้เลยว่ามันเป็นความภาคภูมิใจ
อืม
ครับ
อืม
เพราะนั่นเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นบรรพบุรุษของเรา
นี่
ดังนั้นฝากด้วย
ถึงจะเรียกว่าระยองเอาได้
ครับผม นานาเฮนานาเฮ
ยอมเอาได้
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณครูต่ายมาก
ประมาณนี้
ๆ เลยครับกับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
กับรายการของ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เรานะครับ เป็นเกียรตินะครับ
ขอบคุณครับ
นานๆจะมีผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ มาอธิบายให้เราครับไม่งั้นเราก็เปิดปากกันไปหมดเลย
ประมาณนี้
โอเคครับผม
ใช่ครับผม
จ้า
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับก็จบลงไปครับกับรายการของเรานะครับ วันนี้เราลุยมาทั้งวันละได้ทั้งสาระทั้งโอ้ยมันจะโดนครับ มันจะโดนตรงเนี้ยครับ <laughs> มันได้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งว่าจริง ๆ แล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขายังสนใจภาษาท้องถิ่นจริง ๆ อยู่ คือช่วยกันมั่งก็ได้ครับ ช่วยกันทำมาหากินช่วยพูดช่วยอะไรกันมั่งก็ได้ครับ
ครับ เอ่อ
คือพูดสักหน่อยนึงอ่ะคือมันจะปิดรายการอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไปกันอยู่แล้วเอาสักนิดนึงครับ
แล้วผมว่าตอนนี้มันเริ่มจะเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วไงการพูด
อ่า
น่า
ภาษาระยองภาษาท้องถิ่น
อนุรักษ์ไว้
การพูดเหนือไอ้มันน่าอนุรักษ์ไว้
อ่าครับ ผมว่าภาษาระยองเป็นภาษาที่น่ารักนะ
อืม
อ่าครับ
ใช่
แล้วแล้วก็ผมว่ามันก็มีเสน่ห์นะครับ
ฟังแล้ว
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยบางทีเด็กรุ่นน้อง หรือว่าเด็กที่กำลังที่จะเติบโตขึ้นมาเนี่ยครับบางทีอาจจะลืมภาษาท้องถิ่นไปแล้ว บางคนก็อาจจะอายเนอะ
ครับ
อาจจะอาย อาจจะอายว่าทำไมเฮ้ย ผมพูดปิดรายการอยู่คนเดียวว่าแล้วทำไมสองคนนี้ยังมาเล่นอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็คือถ้ามาช่วยกันมันจะได้สรุปเร็วๆอ่ะคุณก็
อ๋อ ก็สรุปไปง่ายเลย เราอยากให้อนุรักษ์ในจุดนี้เอาไว้
อืม
มัน
ครับผม
ใช่บางคน
เป็นภาษาบ้านภาษาเมืองของเรานะ
บางคนอาจจะอายโดยการใช้ภาษาท้องถิ่น แต่จริง ๆ แล้วผมว่ามันมีเสน่ห์ของมันในตัวนะครับมา
ครับผม ครับ
ใช่
ก็อยากให้อนุรักษ์เอาไว้
ครับ
ครับผม
อย่าอายที่จะเป็นเราครับ
ครับอืมหาตัวเองให้เจอ
ระยองบ้านเราระยองเอาได้เขาว่ากันครับผม
แน่อ่า ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากรายการของพวกเรานะครับ ชื่อรายการว่า
ยองยอง
ยองยอครับผม
YONGYONG ครับผมสามารถติดตามพวกเราได้ในช่องระยอง Channel นะครับ ช่อง 2 นะครับ ถ้าเป็นทีวีดิจิตอลหรือระบบกล่องดิจิตอลนะครับ ก็ติดตามได้ในช่อง 511
ห้าร้อยสิบเอ็ด
ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าอ่าไกลไปสักนิดนึง แต่เปิดหาพวกเราให้เจอครับ
ครับ
ถ้าเกิดตามโทรโทร
ใช่ครับแล้วมันจะพักโฆษณาพอดีก็จะไม่เจอกับพวกเรา <laughs> ไม่ใช่ครับ
ถ้าพวกนี้ไม่เจอก็
อ่า
อาจจะแปะอยู่ตามเสาไฟ
ครับอ่าที่ว่าค่าปวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่พวกเราก็จะมีอาชีพเสริมอีกอันหนึ่ง
ปวก ครับ
ใช่
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่มาให้ความรู้แก่เราแล้วก็มาร่วมสนุกกับเราต่างๆ
ใช่
นานานะครับ วันนี้พวกเรา YONGYONG ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยากรู้จัก อยากให้เธอรู้จัก อยากเป็นคนรักเธอ อยากให้เธอได้หันมอง แบบว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้ายจะลองได้คบจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอคือคนพิเศษ อยากให้ลองรักดู อยากให้รู้ว่ารักเป็น ก็เลยร้องมาเป็นทำนองชาดีดา จะได้เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี